สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาแกะกล่อง Glock สิบเก้า Gen ห้า นะครับออสเตรีย เพิ่งได้มาหมาดๆเลยครับสดๆร้อนๆนะครับเรามาดูกันว่าข้างใน มีอะไรบ้างครับ ตัวนี้ได้มาจาก สวัสดิการนะครับในราคาประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สิงห์ทองไฟอาร์ม นะครับ เรามาดูข้างในว่า ได้อะไรมาบ้างนะครับ ครับ โอเคนี่ครับข้างใน จะมีตัวปืน แมกกาซีนนะครับ สองตัว ด้ามแส้แล้วก็แส้นะครับ แล้วก็ อ๋ออันนี้จะเป็นเอกสารนะครับ คุม ใบสลักหลังนะครับ ตัวเลขปืน โอเค แล้วก็อะไรนะ คู่มือนะครับน่าจะเป็นคู่มือ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ อ่ะคู่มือมีสองอันเลย อ๋อโอเค นี่จะเป็นอังกฤษนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาของอะไรออสเตรียอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค ส่วนการใช้งานเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ลองไปดูคลิปหน้านะครับ ส่วนการรีวิวก็จะมีแค่นี้ครับ